ครั้งคนแจวแจวเรือมาสุดระยะทางสองคืน ก็ถึงท่าเรือวัดเมืองชัยนาทบุรีจึงได้จอดเรือเข้าที่ท่าในเวลากลางคืนเพื่อพักผ่อน คนแจวเรือจอดเรือเรียบร้อยจึงอาบน้ำพักผ่อนในเรือทั้งสามคน รุ่งเช้าเจ้าจระเข้ใหญ่ในน่านน้ำหน้าท่านั้นก็ขึ้นเสือกตัวมาตรงหัวเรือของตาผล คนบนเรือริมตลิ่งสามคนแม่ลูกและหญิงผู้ใหญ่ ลงอาบน้ำหน้าบันไดบ้านแต่เช้า ครั้งเห็นจระเข้ขึ้นจะคาบคนนอนหลับที่หัวเรือพากันตกใจกลัว แล้วร้องโวยวายขึ้น คนแจวที่สองนอนถัดเข้ามา ได้ยินเสียงคนบนเรือนั้นร้องเอะอะโวยวายก็ตกใจตื่น เห็นจระเข้ขึ้นตรงหัวเรือก็รีบลุกขึ้นจับบั้นเอวคนนอนหลับบนหัวเรือเพื่อให้พ้นจากปากจระเข้ ส่วนคนแจวเรือคนที่สามก็ตื่นขึ้นนั่งหัวเราะคนที่กำลังหนีจระเข้ขึ้นบันไดผ้าผ่อนรุดรุ่ยร่อนจ้อน ตาผลอยู่ในเรือก็โผล่ออกมายืนดูเฉยๆไม่ว่ากล่าวอย่างไร ฝ่ายสามเณรโตก็ลุกขึ้นนั่งภาวนาอยู่ในประทุนเรือ เหตุอัศจรรย์จระเข้ขึ้นมาแล้วก็อ้าปากไม่ออกจมก็ไม่ลงและไม่ว่ายไปฟาดหางทั้งนั้นดูอาการอ่อนเปลี้ยลง คนบนบ้านก็งงคนในเรือก็ชักงงกันใหญ่ พอถึงเวลาเช้า โยมของสามเณรโตก็จัดแจงหุงต้มอาหารอยู่ท้ายเรือได้เวลาก็จัดแจงเลี้ยงดูถวายอาหารให้แก่สามเณรฉัน พอถึงเวลาสามโมงเช้าก็พาสามเณรขึ้นจากเรือ เณรเดินหน้าตาผลตามเณรโยมผู้หญิงพากันเดินตามเป็นแถว ขึ้นกุฏิท่านพระครู ครั้งถึงท่านพระครูแล้วต่างคนต่างปูผ้าลงกราบกันเป็นแถว เณรก็ยืนวันทาแล้วลงกราบท่านพระครูแล้วนั่ง ท่านพระครูเจ้าวัดเมืองชัยนาทบุรีมีปฏิสันถานปราศัยไตร่ถามถึงเหตุการณ์ที่มา ถามถึงบ้านช่องและถามความประสงค์ที่มาในวันนี้ ตาผลจึงกราบเรียนท่านว่าเณรหลานชายของเกล้ากระผมบวชอยู่ในสำนักท่านพระครูใหญ่เจ้าคณะวัดใหญ่ในเมืองพิจิตรได้ร่ำเรียนบาลีไวยากรณ์ทั้งห้าคัมภีร์จบแล้วเณรใคร่จะเรียนคัมภีร์ใหญ่ต่อไป จึงขอเรียนที่ท่านพระครูวัดใหญ่แต่ท่านไม่เต็มใจสอนเณร และท่านพระครูวัดใหญ่ ได้แนะนำสามเณรให้มาสู่สำนักพระเดชพระคุณเพื่อเรียนคัมภีร์ใหญ่กับพระเดชพระคุณแล้วจะมีความรู้ดีกว่าเรียนกับท่าน ท่านแนะนำมาดังนี้ เณรดีใจเต็มใจใคร่เรียนในสำนักพระเดชพระคุณ เณรจึงมารบเร้ากระผมและมารดาขอให้กระผมเป็นผู้นำพามาสู่สำนักพระเดชพระคุณในวันนี้กระผมพร้อมด้วยมารดาสามเณรขอถวายเณรให้เป็นศิษย์เรียนคัมภีร์กับพระเดชพระคุณต่อไป ฝ่ายท่านพระครูก็รู้ด้วยการพินิจพิจารณาว่า สามเณรนี้มีวาสนาบารมีประจำอยู่สัพพอวัยวะก็สมบูรณ์โตพร้อมไม่บกพร่องต่อตามลักษณะ ท่านก็ออกวาจาว่าจะช่วยแนะนำเสี่ยมสอนให้มีความรู้ในคัมภีร์ต่างๆตามวัยและภูมิของสามเณรดังที่โยมทั้งสองได้อุตส่าห์มาแต่ไกล ตาผลและนางงุดก็ดีใจ กราบไหว้ฝากฝังเณรแล้วถวายกับปิยจังหันมัจฉมังสาหารทั้งปวงพระสมุของท่านก็เรียกคนมายกถ่ายทันทีแล้วจัดห้องหับให้พักอาศัยตาผลนางงุดเมื่อฝากฝังสามเณรเสร็จแล้วก็ออกมากราบลาท่านพระครูลงไปพักในเรือ เมื่อเห็นว่าสามเณรสะดวกดีแล้วไม่ติดขัดอะไรจึงพากันนมัสการลาท่านพระครูกลับบ้าน เมื่อสามเณรโตเข้าสู่สำนักท่านพระครูวัดเมืองชัยนาทบุรีแล้วก็หมั่นทำกรณียกิจตามหน้าที่และอนุโลมตามข้อกติกาไม่ฝ่าฝืนอ่อนน้อมต่อพระลูกวัดมิให้ขัดอัธยาศัย มันเอาใจใส่รับใช้ปฏิบัติท่านพระครู เมื่ออยู่กับท่านพระครูสามปี สามเณรจึงเรียนจบถึงแปดขั้นบาลี สามเณรโตไม่มีอุปสรรคกีดกั้นไม่มีอาการเจ็บป่วยไข้สะดวกดีทุกเวลาทั้งไม่เบื่อหน่ายนิยมอยู่แต่จะหาความจริงซึ่งยังบกพร่องภูมิปัญญาอยู่เรื่อยไป สามเณรโตมีความกระหายใครจะล่องลงมาร่ำเรียนในสำนักราชบัณฑิตนักปราชญ์หลวงบ้าง ใครจะเข้าสู่สำนักพระเถระเจ้าผู้สูงศักดิ์อัฏฐาในกรุงเทพพระนคร เพื่อร่ำเรียนธรรมให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป